ชื่ออะไรลูก
สลาวุธโคทังคะครับ
ฮะ
สลาวุธครับ
สลาวุธนามสกุล
โคทังคะครับ
อะไรนะ
โคทังคะครับ
โคทางค้าอายุ
สามสิบเอ็ดปีครับ
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่บ้านบ้านเกิดอยู่นครครับแต่ย้ายไปอยู่กับเมียอยู่พนอมครับ
อยู่พนอมเท่าเทนน
ครับผม
นี่ขับรถเก๋งมาจากไหน
มาจากนาแก่ครับ
มาจากนาแกมากันกี่คน
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียว แล้วเป็นยังไงหมายมาหงายท้องอย่างเงี้ย
ยางระเบิดครับ
ยางไหนระเบิด
ยางข้างขวาหน้าขวาครับ
หน้าขวาระเบิด เข้าโค้งระเบิดเลย
เวลาเกิดหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ครับ
ฮะ
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ศูนย์
สิบสาม
ศูนย์ศูนย์น
ศูนย์ศูนย์น
ครับผม
แล้วตอนที่รู้ตัวว่ามันระเบิดแล้วทำไง
ร้อยเวรมาบันทึกยังครับนี่
ไม่อยู่แล้วครับมันอยู่ในโค้งพอดีครับ
ฮะ อยู่ในโค้งพอดี แล้วหนูตัดสินใจทำไง
ครับ ก็คือไม่ได้ทำไงคือ แตกระเบิดปั๊บมันก็ไปเลยครับคว่ำเลย
ตัวหนูในคาดเข็มขัดไหม
คาดครับ
คาดแค่ในรถไฟ
ครับผม
อ๋อแล้วทีนี้ไอ้ตอนมันพลิกคว่ำในลงละทางหนูขับเลยอีกข้างหนึ่ง
ครับผม
มันลงอีกข้างหนึ่งใช่ไหม
ครับมาลงอีกข้างหนึ่ง
อ๋อ แล้วทำไงล่ะพอลงไปแล้วนี่รู้ตัวไหม
รู้ครับรู้สติตลอดเวลาเลยครับ
เออแล้วออกจากรถได้ยังไงเนี่ย
ก็คานออกมา ข้าง
คานออกมาเลยข้างๆเลย แล้วเป็นอะไรไหมนี่
ไม่เป็นมีมือนิดเดียวครับ
มีมีนี่เดี๋ยวจะต้องไปฉีดยานะมันเลยไปช้ำ
ไม่ไม่เป็นอะไรเลยครับ
ไม่เป็นไรเลย
ครับ
ตอนนี้มันยังไม่เจ็บลูกเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง นะอีกประมาณสักวันสองวันก็รู้เรื่อง
ครับผม
โอ้ตายละ ไหนระยางไหนระเบิดเนี่ย นี่ใช่ไหม อ๋อนี่ไง อันนี้ยางเปลี่ยนกี่ปีแล้ว
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ใช้ยางเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ครับผม
โอ้นี่แหละครับนี่ใช้ยางเปอร์เซ็นต์ทีหลังบอกแล้วทีหลังให้ไปเปลี่ยนสยามกันยางออโต้สวีทนะ
ครับผม
บอกลุงพร้อมเนี่ยรู้จักไหมลุงพร้อมพันเนี่ย
รู้จักครับ
เออ โค้งอันตรายครับตรงนี้ฮะ ทะเบียนหนองคายอะไรล่ะหมายเลข
เจ็ดห้า เออเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นี่ไงครับตัวการเลยครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ยางนี่สำคัญนะ เคยเจออุบัติเหตุไหม
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
พวกเราต้องขอบคุณสำหรับหน่วย อี เอ็ม เอส ของเรานะฮะอันนี้เป็นจากหน่วยกู้ภัยไหนครับ
โตคำเท่าครับผม
ขามเท่าเลยครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุปุ๊บพวกเรามาถึงที่เกิดเหตุกี่นาทีประมาณ
หนึ่งนาที ครับได้รับแจ้งก็ออกมาเลยครับ
ตามตามที่เราซ้อมกันไว้ไหม
ครับตามเลยครับผม
ตามเวลาเลยนะครับ แล้วก็มาช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะฮะ
ครับผม
อย่างนี้นะครับ คือหน่วยงานที่
จากศูนย์รับแจ้งเหตุโรง
น่าชมเชยเพราะท่านเหล่านี้ล้วนแต่เป็น
โรงพยาบาลนครพนม
นี่นะฮะ
ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลนครพนมก็รีบออกมา
ทันทีเลยครับ
ดำเนินการทันทีเลยครับ
ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
อ่าชื่อใจมงคลศรีมตะครับเจ้าพนักงานป้องกัน
อยู่ที่ อยู่ที่อบตนะ
ที่ ครับที่ดูแลป้องกันครับ
ครับ
โดยการนำ
สุดยอดเลย
โดยการนำของนายกวีระเดชครับ
นายกนายกใหม่นะ
ครับ
วิรเดชอะไร
สามารถครับ
วิรเดชสามารถนะ
ครับผม
ยังไม่ได้เจอหลวงพ่อเนาะ
ครับออกไปประชุมอยู่ครับ